ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โหมด เอ พี กล้องวงจรปิด ไอ พี Camera Robot นะครับ หมายความว่าไม่ได้ไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้าน แต่ว่าใช้ Wi-Fi ที่ปล่อยมาจากตัวนี้เชื่อมกล้องกับมือถือดูในระยะ หนึ่งถึง สิบ เมตร สิบห้า เมตร ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร แล้วแต่กล้องติดตั้งจุดไหน แล้วก็ห่างจากมือถือไกลแค่ไหน แล้วมีอะไรกั้นขวางนะครับ ในหน้าก่อนนี้ก็คือทำคลิปไปแล้ว แต่ว่ามีเพื่อนสมาชิกบางท่านอาจจะไปเผลอตั้งรหัสผ่านไว้แล้วเข้าไม่ถูกนะครับ รหัสผ่าน Wi-Fi มันก็จะคล้ายๆเหมือน Wi-Fi บ้านละครับ Wi-Fi บ้านของเราก็คือตั้งรหัสผ่าน เวลาเราเข้าล็อกอิน เราก็ต้องใส่รหัสผ่าน แต่บางบ้านก็ไม่ได้ใส่รหัสไว้นะครับจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เชื่อมได้เลยเหมือนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ผมเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บ ถ้ามาจากโรงงานเลยนะครับ เขาจะรีเซ็ตมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับไฟจะติดนะครับเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเสียงพูดอะไรเลยสักอย่างหรือมันไม่มีเสียงตึ๊ดตึ๊ดก็ให้กดรีเซ็ตนะครับรีเซ็ตมันก็จะอยู่ตรง กล้องแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับรีเซ็ตตัวนี้มันก็จะอยู่ตรง ข้างในตรงนี้ครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับแกะฝา นะครับ ปุ่มแต่ละปุ่มจะไม่เหมือนกันนะครับเออแต่กล้องแต่ละรุ่นนะครับ นี่ครับปุ่มรีเซ็ตกดค้างไว้เลยมันจะมีเสียงตืดแล้วก็ปล่อยนะครับ อันนี้ก็มาจากโรงงานแล้วนะครับ มันก็น่าจะรีเซ็ตมาจากโรงงานแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรา ทำแล้วเราทำอะไรไม่ได้ ตอนแรกมันมันมันแจ้งเตือนดังตืดๆแล้วก็พอเราทำช้ามันจะไม่มีเสียงแล้วนะครับเราอาจจะ แล้วก็ไอ้โหมด GW AP มันไม่มีเราก็ต้องกด ต้องกดรีเซ็ตใหม่นะครับ มันถึงจะมีนะครับอ่าผมจะ ไปตรงนี้แล้วก็จะตั้งอันนี้ครับได้ยินเสียงไหมครับตึ๊ดครับ นี่ครับ นี่ครับแป๊บนึงนะครับนี่อ่านี่ครับเนี่ยครับ อ่าครับ ตรงนี้มันพร้อมที่จะเชื่อมต่อกล้องนะครับ ในที่นี้ผมจะเชื่อม ในโหมดเอ่อ Wi-Fi ของกล้องโดยที่ที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราเข้ามาตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเรามาตรงมือถือแล้วนะครับ เลื่อนมาตรงนี้นะครับ นะครับเราเลือก Wi-Fi ตรงนี้ครับ เราจะต้องมีแอปก่อนนะครับ แอปตัวนี้ครับเป็นแอป yoosee นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ผมให้ดูแอปก่อนนะครับ แอปตัวนี้ครับที่เป็นลูกตาตรงนี้สีฟ้าๆตัวนี้ครับตรงนี้ครับเนี่ย ตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะต้องมีก่อนนะครับ สมัครบัญชีไว้ก็ได้หรือยังไม่ต้องสมัครบัญชีไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าดูในโหมดโหมด เอ พี ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านเนี่ยมันไม่ต้องสมัครบัญชีก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีมัน ใช้เน็ตบ้านมันต้องมีบัญชีนะครับเอาเข้ามาตรง Wi-Fi ก่อนนะครับ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ กดตรง Wi-Fi นะครับนี่ครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ากล้องมันรีเซ็ตมาแล้วนะครับ มันจะมีคำว่า GW AP เนี่ยครับเป็นเป็นของกล้องนะครับ ตรงนี้ข้างล่างนี่เป็น Wi-Fi ของบ้านนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเชื่อมแบบ บ้านที่ไม่มี Wi-Fi นะครับ ก็จะใช้ในโหมด เอ พี ของกล้องตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะครับ กด GW AP นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ กดนะครับ อ่านะครับ แล้วก็เข้ามาที่ อ่าตรงนี้แอป yoosee นะครับ กดตรงนี้ครับ นี่ครับ กดเสร็จปุ๊บนะครับ นี่ครับ มันจะง่ายเลยนะครับ ดูสักครู่นะครับ เดี๋ยวผม refresh ดูก่อนนะครับ refresh ไปก่อนนะครับ อันนี้คือมันเป็นมันติดบัญชีเดิม ที่เป็นเฟซเดิมเอ่อที่เป็นเชื่อมต่อจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมล้างไปก่อนนะครับเนี่ยเขาเรียกว่า clear RAM นะครับ clear RAM ก่อนแล้วก็เปิดเข้ามาใหม่นะครับ ดูนะครับ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ นะครับ โหมดมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ดูนะครับอ่ะยังไม่เปลี่ยนนะรอรอสักครู่นะ ผมดูก่อนนะครับว่าเชื่อมต่อได้ไหม แป๊บนึงนะอ่ะลืมเปิด จี พี อาร์ เอส นะครับสำคัญนะครับ จะต้องเปิด จี พี อาร์ เอส นะครับ หรือตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้ครับ เห็นไหมครับนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าไม่เปิดนะครับ มันจะเชื่อมไม่ได้นะครับ เชื่อมระบบ เอ พี ไม่ได้ กดตรงนี้นะครับ สำคัญนะครับ อย่าลืมเปิดนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งหรือเป็น จี พี อาร์ เอส นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะไม่งั้นกล้องมันหาหาโหมด เอ พี ไม่เจอนะครับ อ่ะผม reset ก่อนนะครับ อ่ะล้าง อันนี้ก็คือล้างแรมใหม่นะครับ ก็คือเคลียร์แรมนะครับอ่ะผมจะเปิดใหม่นะ อ่ะดูนะครับ เนี่ยครับ นะครับมาแล้วนะครับ เพราะว่าเราเปิดโหมด จี พี อาร์ เอส นะครับตำแหน่งที่ตั้งนะครับเดี๋ยวดูนะครับนะครับ เนี่ยเชื่อมต่อเลยแล้วนะครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยครับ หันซ้ายหันขวาได้หมดนะครับอ่าผมจะหันกล้องดูนะครับหมุนตำแหน่งเอียงซ้ายเอียงขวา เนี่ยครับ โอ้ตรงนี้ขนมเยอะครับนี่ ซื้อขนมมาแล้วครับตรงนี้ครับเนี่ยครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก้มหน้าก้มหลังนะครับ อ่าแป๊บนึงนะ นะครับ นี่ครับ นี่ครับทำได้ทุกอย่างนะครับ ในที่นี้ตรงนี้เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ในกรณีอย่างเนี้ยมันเป็น Wi-Fi ที่ปล่อยมาจากกล้อง แต่ยังไม่มีรหัสผ่านนะครับ ใครที่มีแอปเดียวกันแล้วเข้าแล้วเขาเปิดมาเจอ GW AP เนี่ยเขาก็เข้าได้นะครับ แล้วถ้าเราจะตั้งรหัสผ่าน Wi-Fi เหมือนเราตั้ง Wi-Fi บ้านนะครับ แล้วก็ กดมาตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับฟันเฟืองตรงนี้ครับ กดตรงนี้ตั้งรหัสเป็นรหัส Wi-Fi นะครับ กดก่อนนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมดูแป๊บนึงนะ อ่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ แก้ไขรหัสผ่าน Hotspot ของกล้องนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ดูชัดๆนะครับ แก้ไขรหัสผ่าน Hotspot ของกล้องนะครับ ส่วนตัวต้องเปลี่ยนรูปแบบอินเทอร์เน็ตก็หมายความว่าถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ เราก็กดตรงนี้แล้วเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตบ้านได้เลยนะครับ แต่ที่นี้เราจะใช้ตัวโหมดแก้ไขรหัสผ่าน Hotspot ของกล้องนะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูเวอร์ชันของแอปอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะ คำพูดมันจะคล้ายๆกันนะครับ แก้ไขรหัสผ่านของกล้องนะครับ กดตรงนี้เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ เอาใหม่นะครับ ผมกดเข้ามาใหม่ๆนะดูนะครับนี่ครับแก้ไขรหัสผ่าน Hotspot ของกล้องนะครับ ก็คือรหัสผ่าน Wi-Fi ก็คือรหัส Wi-Fi ของกล้องตรงนี้ที่ปล่อย Hotspot ออกมานะครับ ที่เป็น Wi-Fi ของกล้องนะครับ เราจะตั้งรหัสผ่านเพื่อให้ใครใช้ไม่ได้เราใช้ได้คนเดียวนะครับ กดตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านไปเลยนะครับ รหัสผ่านเราตั้งขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ให้จำให้ได้นะครับอ่ะผมในที่นี้ผมจะตั้งเป็นง่ายๆนะครับ A B C D นะครับ แล้วก็ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้นะครับ เนี่ย เราจะตั้งรหัสผ่านอะไรก็ได้นะครับ เหมือน Wi-Fi บ้านนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับ ปุ๊บเนี่ยครับ ผมก็กดคำว่าแน่นอนนะครับรอสักครู่นะครับ ก็คือมันจะมีรหัสผ่านนะครับ ไปดูนะครับ เพราะว่าตอนแรกเลยมันไม่มีรหัสผ่านใครเข้าก็ได้ก็เหมือนกับ Wi-Fi บ้านครับ ไม่ได้ตั้งรหัสผ่านไว้ ใครก็เข้าได้ แต่ที่ตอนนี้เราตั้งมาแล้วนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ย้ำอีกทีนะ แป๊บนึงนะครับ เพื่อความแน่นอนนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเราสอสักครู่นะครับ นี่ครับ อ่า เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะต้องเข้ารหัสผ่านนะครับ เพราะตอนนี้มันเข้าไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเราใส่รหัสผ่านไปแล้วนะครับ อ่ะ ผมจะออกก่อนนะครับ ออกก่อนนะ เนี่ยครับ อ่า refresh ก่อนนะครับ refresh refresh ก่อนนะครับ อ่า ลองดูใหม่นะครับ ลองดูใหม่นะครับ ว่าเข้าได้ไหม เพราะจริงๆมันต้องใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ อ่ะ ผมจะ ผมจะลบกล้องออกก่อนนะ เออ หมายถึงว่าเคลียร์แรมออกก่อนนะครับ เคลียร์อย่างเงี้ย ตรงนี้นะครับ แล้วมาตรงที่เชื่อมต่อกล้องใหม่นะครับ ตรงนี้ครับ ผมจะกดตรงนี้ใหม่นะครับ เพราะเมื่อ เพราะเมื่อกี้มันเด้งออกแล้วครับ มัน เพราะว่าเราใส่รหัส Wi-Fi กล้องมันเด้งออกจาก Wi-Fi แล้วกดตรงนี้ จี ดับเบิลยู ตรงนี้ครับ กดเข้าไปนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เขาจะให้ป้อนรหัสผ่านเห็นไหมครับ เราป้อนเมื่อกี้ก็คือ A B C D ใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เราป้อนเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็กดลูกตาดูนะครับ ว่าถูกไหม A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็กดตรงนี้ ตกลงตรงนี้ครับ เครื่องหมายตรงนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เราเข้า Wi-Fi แล้วของกล้องแล้วนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ ดูนะครับ เนี่ย ดูนะครับ กดเข้าไปครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ในที่นี้ถ้าเราจะแก้ไขรหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ มันจะต้องรีเซ็ตกล้องใหม่อะครับ เพราะว่าเรา เอ่อ ถ้าเกิดเราในกรณีเรา เราตั้งไว้แล้วแต่เราเข้าไม่ได้นะครับ เราเข้าไม่ได้ สมมุติเข้าไม่ได้เลยครับ มันล็อก มันล็อกนะครับ เป็นเพราะว่าเราจำรหัสผ่านไม่ได้ เราจะต้องกดรีเซ็ตกล้องใหม่นะครับ กดรีเซ็ตกล้องก็คือตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ที่ผมบอกเนี่ยครับ นี่ครับ กดรีเซ็ตกล้องตรงนี้ให้ดังตืด แล้วเราค่อยๆเชื่อมใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเราจำรหัสผ่านไม่ได้แล้วเนี่ย มัน มันน่าจะไม่ได้ครับ แต่ในที่นี้ผมไม่แน่ใจว่า ถ้าเรายังเข้ากล้องได้อยู่เราอาจจะไปลบรหัสผ่านได้ แต่ถ้าเกิดในกรณีเราจำรหัสผ่านกล้องไม่ได้ รหัส Wi-Fi ของกล้องไม่ได้ เราเข้าไม่ได้ มันยังไงมันก็ไม่ได้ครับ เราควรจะต้องกดรีเซ็ตตรงนี้ รีเซ็ตใหม่ แล้วก็พอรีเซ็ตใหม่เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะมาตรงคำว่าตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผม ผมออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ ออกจากตรงนี้ก่อนนะ ผมจะลบเครือข่ายนี้ก่อนนะครับ ไม่จำเครือข่ายนะครับเนี่ยครับเนี่ยมันจะไม่อยู่ข้างล่างนะครับ ในกรณีเรารีเซ็ต ใหม่แล้วนะครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ตรงตรงนี้เข้าไปนะครับ กดตรงนี้เข้าไป นะครับ ในที่นี้ผมใส่รหัสผ่านอยู่นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะให้ให้ป้อน A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพราะว่าเราใส่รหัสผ่านไว้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดจะแก้ไขรหัสผ่าน สมมุติว่าเรามีกล้องสองตัวสามตัว ตัวไหนที่ล็อกกุญแจไว้ครับ เราจำให้ได้นะครับ ว่ากล้องตัวไหนแล้วเราก็กด รีเซ็ตตรงนี้ ใหม่นะครับ พอเรารีเซ็ตใหม่ปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะมาตรง จี ดับเบิลยู ตรงนี้ครับ เราแตะเข้าไปเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเลยนะครับสำคัญมากๆ ตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้ครับ เราจะต้องเปิดทุกครั้งนะครับ จี พี อาร์ เอส นะครับสำคัญนะครับสำคัญจะต้องเปิดนะ ถ้าไม่เปิดเนี่ยหากล้องไม่เจอเลยนะครับ ยังไงไม่ก็ หาไม่เจอเลยนะครับ นะครับ เสร็จปุ๊บเรากดเข้าไปเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะใส่รหัสผ่านเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้รีเซ็ตของรหัสผ่านนะครับ ยังใช้ของเดิมผมก็จะตั้ง A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ผมทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ เปิดดูถูกต้องไหมกดตรงนี้ เชื่อมต่อแล้วก็กดเข้าไป เนี่ยครับ เห็นไหมครับมาแล้วนะแล้วนะครับ ในกรณีถ้าเราจำรหัสผ่านไม่ได้เลยนะครับ เข้าไม่ได้เลย รีเซ็ตเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทำเหมือนขั้นตอนนี้ที่แจ้งเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับ ในนี้ครับโอเคนะครับ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับผมหรืออีกนิดหนึ่งหรือเราจะแก้ไขรหัสผ่านก็ได้ ในกรณีเรา เราเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าเราจำได้นะครับ เราอันนี้คือแก้ไขรหัสผ่านนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง อ่าต่อนะครับ ต่อนะครับเมื่อสักครู่นะครับที่ผมแจ้งไว้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ เราก็ต้องเข้ามาตรงนี้แก้ไขรหัสผ่าน hotspot ของตัวกล้องนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ ในกรณีเราจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ แต่เราจะต้องเข้าได้ก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าไม่ได้ยังไงก็ต้องรีเซ็ตกล้องใหม่นะครับ กดตรงนี้เนี่ยครับ แล้วเราป้อนรหัสใหม่ไปเลยนะครับ ป้อนตรงนี้ตรงนี้ เสร็จปุ๊บเราก็กดแน่นอนนะครับ กดแน่นอนพอกดเสร็จปุ๊บรหัสผ่านเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งออกมานะครับ จะดูกล้องไม่ได้นะครับ เราเราจะดูกล้องไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมาเชื่อม Wi-Fi ใหม่ตรงนี้ นะครับ เชื่อม Wi-Fi ใหม่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ที่เราใส่รหัสผ่านไปครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าดูกล้องได้นะครับ นะครับ เออนะครับ อ่าเดี๋ยวผมนึงนะ แป๊บนึงนะครับ อ่าต่อนะครับ เมื่อสักครู่มีเกิดความผิดพลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเข้าไปในโหมดตรงแก้ไขรหัสผ่านตรงนี้ครับนะครับ พอกลับมาปุ๊บมันเข้าไม่ได้นะครับ ผมก็เลยล้าง อ่าหมายถึงว่าเคลียร์แรมใหม่ก็หมายความว่าเคลียร์แรมอย่างนี้ครับกดอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็เปิดเข้ามาใหม่มันถึงจะได้นะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ ในกรณีถ้าเราลืมรหัสผ่าน Wi-Fi จากกล้องในโหมด เอ พี เราต้องรีเซ็ตเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราจำได้แล้วเข้าไปเราจะเปลี่ยนรหัสผ่านก็ไปตรงที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ยังไงก็โอเคครับ ลูกค้าลอง หรือเพื่อนๆลองทำดูดูนะครับ โหมด เอ พี ก็หมายความว่าโหมด Wi-Fi จากกล้องติดตั้งในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วเราใช้ Wi-Fi จากตัวกล้องเนี่ยส่งมาที่ตัวกล้องดูในระยะ หนึ่งถึงสามสิบ เมตร อยู่ที่ การติดตั้งของกล้องด้วยว่าติดตั้งไกลขนาดไหนและมีอะไรกีดขวางหรือเปล่าครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ